แนะนำซิมเน็ตรายปีครับ จ่ายครั้งเดียวเล่นเน็ตได้ทั้งปีเลยครับผม แล้วก็มีแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย ถือว่าคุ้มมากๆ ตกเดือนละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ทั้งค่ายของ ทรูมูฟ นะครับ แล้วก็ dtac ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ ตกเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทโดยประมาณ จ่ายครั้งเดียวเล่นเน็ตได้ทั้งปีครับผม คำถามความคุ้มค่าคุ้มทุนของการซื้อซิมเน็ตรายปีนั้นจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมครับเราสามารถจ่ายครั้งเดียวท่านผู้ชมจ่ายครั้งเดียวเล่นเน็ตได้ทั้งปีนะครับ จ่ายครั้งเดียวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเองครับ เล่นเน็ตได้ตลอดปีไม่ต้องเติมเงิน แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับผม วิธีการซื้อซิมนั้นก็ไม่ยากนะครับ แค่คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็เข้าไปซื้อสินค้า รอซิมใหม่มา สองถึงสาม วัน แล้วก็นำซิมนั้นไปลงทะเบียน ก็จะสามารถใช้งานได้เลยครับ ใส่เป็นซิมสำรองนะครับ ในช่องซิมที่สองของมือถือของท่านก็จะดีมากเลยครับ แต่ถ้าเป็นมือถือที่มีใส่ซิมได้ซิมเดียวก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ผมลองเล่นเน็ตดูนะครับ เล่นวิดีโอ เล่นรูปภาพ เล่นแอปต่างๆ ปรากฏว่าเล่นได้ดีมากๆครับ ไม่สะดุดเลยนะครับผม ถ้าสะดุดก็จะน้อยมากๆท่านผู้ชม ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับซิมเน็ตรายปีนะครับ เล่นเน็ตได้ไม่จำกัดทั้งปี ความเร็วอยู่ที่ หก เมกะไบต์ per sec ที่สำคัญโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย ถือว่าคุ้มแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยครับผม ตกเดือนละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จ่ายครั้งเดียวครับผม ลิงก์สั่งซื้อจะแปะไว้ในคลิปนะครับ ไปติดตามดูกันได้ครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สิ่งดีๆมาแนะนำกันครับ กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผม สวัสดีครับ